สวัสดีครับ เราคุยกันนะฮะไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับ วันนี้จะเอาเรื่องบางเรื่องที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจนะครับ จากหนังสือเล่มหนึ่งชื่อหนังสือว่าสมองทองคำนะฮะ ของขุนเขาสินธุเสน เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก แต่ว่าเรื่องที่ผมอยากจะคุยให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่หัวข้อเขาคือบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจไม่ใช่อายุนะฮะ เป็นเรื่องราวที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาเอาเข้ามากับสูตรของการที่เราจะประสบความสำเร็จก็คือ 3H 3H คือเรื่องอะไร 3H ก็คือ H แรกก็คือคำว่า heart heart แล้วก็หัวใจหรือความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จินตนาการเป็นเรื่องความฝันเป็นเรื่อง ความปรารถนาที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจของเรานะครับ H อีกตัวหนึ่งก็คือ head นะฮะ head ก็แปลว่าหัวนะฮะหัวนี่หมายความว่าจะต้องใช้ความคิดใช้สมองในการที่จะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ใช้ H ตัวหนึ่งก็คือคำว่า hand hand ก็คือมือเนี่ยนะครับแขนและมือเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายเรื่องของการลงมือทำนะครับดังนั้น ตัวอย่างเด็กคนหนึ่งชื่ออเล็กซ์ สกอตนะฮะซึ่งเป็นเด็กอายุน้อยมากเลยเพิ่งจะ4ขวบ แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าว่าตอนที่เธออายุ2ขวบเนี่ยหมอตรวจพบว่าได้เป็นโรคมะเร็งเกี่ยวกับไตหรืออะไรสักอย่างในเด็กนะฮะ พอน้องรู้ว่าน้องป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับแล้ววันหนึ่งน้องอายุ4ขวบรู้เรื่องละนะครับน้องรู้เรื่องละปรากฏว่าเพื่อนของน้องเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคนี้นะครับ น้องคิดได้ว่ามันไม่ได้ละไม่ได้ละเราจะปล่อยให้คนตายด้วยโรคนี้ไม่ได้ เด็ก4ขวบคิดนะครับเราจะต้องหาทางในการหาวิธีรักษาให้ได้ ผู้ใหญ่ก็จะถามว่าแล้วน้องจะหาวิธีรักษาได้ยังไงอายุแค่4ขวบนะครับ คือการหาทางรักษามะเร็งนี้เป็นเรื่องของ heart คือแรงปรารถนาจากหัวใจจากความสั่นสะเทือนหรือว่าสะเทือนใจที่เพื่อนเสียชีวิต แต่ head หรือหัวเนี่ยนะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยน้องตอบไปว่าอาจจะขายน้ำมะนาว ขายน้ำมะนาวเนี่ยนะจะไปรักษาโรคมะเร็งผมไม่ใช่ขายน้ำมะนาวนี่ถ้าได้เงินเนี่ยจะเอาไปให้กับ สถาบันวิจัยต่างๆเพื่อที่จะวิจัยหาช่องทางในการรักษาโรคน้องเริ่มเมื่ออายุ ได้4ขวบนะครับปีแรกที่น้องทำตามฝันน้องทำคนเดียวขายได้เงินทั้งหมด 2,000 ดอลลาร์นะฮะก็น่าจะประมาณสัก 70,000 บาทนะครับก็ได้เอาไปช่วยแต่ความตั้งใจของน้องไม่หยุดนะฮะแล้วก็มีคนมาถามมาสนใจนะครับแล้วก็ถามน้องว่าน้องก็ทำเรื่อยๆนะฮะน้องจะทำยังไงนะครับ ตอนที่น้องอายุ8ปีเนี่ย โรคเนี่ยเริ่มลุกลามใหญ่แล้วแต่น้องทำติดต่อมา4ปีแล้วนะฮะน้องก็เข้าใจว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายอายุของน้องละนะครับทุกคนก็รู้สึกเหมือนแบบนั้นเหมือนกันนะครับ มีคนถามว่ายังมีความฝันเหมือนเดิมมีความตั้งใจบอกตั้งใจเหมือนเดิมเอาแล้วทำไงอ่ะจะได้เงินเท่าไหร่ประมาณล้านดอลลาร์ล้านดอลลาร์มันจะเป็นไปได้เหรือขายอย่างนี้เขาบอกว่าโอ้ถ้ามีเพื่อนๆที่มาช่วยขายกันเยอะแยะมากมายเนี่ยก็น่าจะได้นะถ้าเด็กทุกคนมาช่วยขายน้ำมะนาวนะครับนี่คือความคิดของเด็กเนาะอันนั้นเธอเลยไปออกรายการทีวีต่างๆแล้วครั้งหนึ่งก็ไปออกรายการของโอปราห์วินฟรีนะฮะน้องอเล็กซ์สกอตเนี่ยก็ตอบคำถามได้อย่างฉะฉานแต่ว่าแผ่วเบาด้วยว่าโรคมันลุกลามไปเยอะแล้วนะครับจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วนะครับในที่สุด ปีที่น้องอายุมี8ปีเนี่ยนะครับน้องก็สามารถขายและมีคนช่วยขายได้1ล้านดอลลาร์ น้องก็จากไปนะครับน้องก็จากไป8ปีน้องก็เสียแต่หลังจากที่8ปีผ่านไปเนี่ยหลังจากน้องเสียเรื่องพวกนี้มันเป็นข่าวดังนะครับทำให้มูลนิธิที่น้องเป็นคนตั้งเพื่อที่จะศึกษาหาตัวยาฆ่ามะเร็งเนี่ยนะครับ มีอาสาสมัครเข้ามาช่วยงานถึง 20,000 คนนะฮะแล้วก็มีเงินของมูลนิธิประมาณ120ล้านดอลลาร์แล้วก็ให้กับหน่วยงานสถาบันวิจัยองค์กรการกุศลต่างๆไป550องค์กร ก็เป็นเรื่องที่อ่านแล้วผมรู้สึกผมอึ้งและผมประทับใจและผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปขนาดนั้นเนาะคนเรานี่ขอให้ เริ่มต้นจากความตั้งใจหรือจาก ความรู้สึกของเราจริงๆว่าเราอยากจะทำอะไรบางอย่างเอาไว้กับโลกใบนี้นะฮะแล้วก็ไม่เลือกด้วยว่าอายุเท่าไหร่อาจจะอายุมากอายุน้อยอายุกลางๆหรืออายุเท่าไหร่แต่ยกตัวอย่างมานี่ก็แค่4ขวบแต่น้องคิดได้ไงจากความ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะสั่นสะเทือนในความรู้สึกที่เพื่อนได้จากไปตอนยังเป็นเด็กนะครับเราลองดูนะว่าเนี่ยก็คือการอธิบายในเรื่องของทฤษฎี 3H นะฮะความคิด ในความปรารถนาที่อยากจะหาวิธีการรักษาโรคมะเร็งเพื่อช่วยเด็กอื่นๆที่เติบโตหรือเกิดมาภายหลังนี่ก็เป็นแรงปรารถนาเป็นเรื่องของ heart หรือว่าเรื่องหัวใจ แล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือการที่พยายามออกรายการพยายามขายมะนาวขายตัวเองไม่พอเนี่ยก็ยังไปช่วยคนอื่นขายนะครับไม่ใช่ไปให้เด็กคนอื่นๆช่วยขายด้วยมีความปรารถนาหรือเป้าหมายเดียวกันแล้วก็ hand คือการลงมือทำน้องก็ลงมือทำเลยขณะที่ตัวเองนั้นเป็นโรคร้ายโรคกำลังลุกลามทั่วร่างกายเนี่ยแทบจะไม่มีแรงแต่น้องก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ขายเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามความฝันในชีวิตนะครับดังนั้นผมว่าถ้าพวกเราลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะแต่สูตรที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์ก็จะมีคำนี้นะคำว่า DBA ก็คือ Dream Belief Action นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่อาจารย์จะใช้อธิบายทฤษฎีความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้เอาทฤษฎีนี้มาเล่าให้ฟังแล้วก็ลองดูนะครับคนเราไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากทุนไม่เริ่มต้องเริ่มต้นจากเรามีความรู้มี connection เราเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยเหมือนเด็กคนเมื่อกี้จะไม่มีอะไรเลยในที่สุดสิ่งที่เราใช้หัวใจสร้างบันไดแห่งความสำเร็จจะมาหาเราเองเชื่อมั่นในวิธีการตรงนี้แล้วเราจะประสบความสำเร็จครับ